สวัสดีเพื่อนๆชาว Black Desert Mobile ทุกท่านที่ผ่านมาชมคลิปนี้กันนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาบอก quest ลับสำหรับเปิดวิหารเสาแสงทะเลทรายประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะ จะมี quest อะไรบ้างก็ไปรับชมกันเลย quest ที่หนึ่งนะฮะทำ quest ประจนภัยครบ สิบ quest quest ประจนภัยได้มาจากการลงวิหารเสาแสงนะฮะ ตี monster ทะเลทราย ขุดทรายนะฮะ ตีบอสเลเทน หรือทำ quest ทะเลทรายประจำวันนะฮะ quest ที่สองกำจัดบอสหรือ World Boss ทะเลทรายเลเทนนะฮะ ครบหนึ่งครั้ง บอสเลเทนจะสุ่มเกิดตามพื้นที่ทะเลทรายนะฮะ เวลาบอสเกิดก็จะมีแจ้งเตือนที่หน้าจอผู้เล่นนะฮะ เมื่ออยู่ในพื้นที่ทะเลทราย ส่วน World Boss เลเทนนะฮะ จะเกิดทุกวันพฤหัสเวลาหนึ่งทุ่มสี่สิบ quest ที่สามได้รับขยะจาก monster ครบ ห้าร้อย ชิ้นนะฮะ quest นี้จะไม่มีบอกจำนวนที่เราได้รับ เพื่อนๆก็ตีมอนไปเรื่อยๆนะฮะ จนกว่าเพจจะผ่าน quest ที่สี่นะครับกำจัด monster ทะเลทรายครบ สองพันห้าร้อย ตัวนะฮะ หน้านี้ก็จะเป็นจุดเกิดวิหารทะเลทรายทั้งหมดประจำเดือนกรกฎานี้นะฮะ จุดเกิดแต่ละเดือนส่วนตัวผมมองว่าสำคัญมากๆเลยนะครับ ถ้าเราไม่รู้จุดแล้ววิ่งหาแบบไม่รู้ทิศทาง อาจจะเสียน้ำทะเลทรายโดยเปล่าประโยชน์นะฮะ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ